ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Toyota Sport Rider คันนี้เป็นปี 2000 ครับ เครื่อง 2JZ 3,000 cc ลงเล่มแล้ว เกียร์ออโต้ล้อแม็กยางดีพร้อมใช้งาน เครื่องดีไม่มีเยิ้ม แอร์เย็น สีสันตามสภาพ เล่มพร้อมโอน รถอยู่จังหวัดชุมพรครับ สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว